เมื่อวานต้องเป็นแม่ใหญ่ที่ให้พี่ชบาโทรตามเรนนี่กลับมาหายาให้คุณพ่อ แล้วพวกคนร้ายก็วางกับดักหลอกให้เรนนี่ลงจากรถเพื่อจับตัวเรนนี่มา แสดงว่าพวกมันรู้ก่อนอยู่แล้วว่าเรนนี่จะกลับมาที่นี่
นี่เธอกำลังคิดว่าฉันเป็นคนจ้างคนมาจับเธองั้นสิ
แล้วแม่ฉันจะทำอย่างนั้นไปทำไม
มันก็เหมือนกับวันก่อนที่พี่เกดจ้างคนมาด่าเรนนี่ที่ตลาดไงคะ เรนนี่รู้ว่าแม่ใหญ่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
นี่ อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ก็ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้เรื่อง
คุณรู้อะไรก็พูดออกมา
อย่าให้เราต้องรู้ความจริงด้วยตัวเองเลยค่ะเพราะว่าพี่จะกลับตัวไม่ทัน
เอ๊ะก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้สิ
โกหก แม่ใหญ่รู้ความจริงพูดมันออกมาค่ะ
แกอย่ามาใส่ร้ายแม่ฉันนะ
พูดออกมาสิคะแม่ใหญ่
ฉันไม่รู้เรื่อง
พูด
ฉันรู้เรื่อง ฉันหลอกให้เธอกลับมา
คุณแม่
เราให้มันเอาตัวเธอไปซ่อนไว้ ไม่ให้เธอมาทันงานแถลงข่าว
เรา
เกตกับวิชา คนที่จับตัวเรนนี่ไปเป็นลูกน้องของวิชา แล้วมันก็ทรยศเรา มันจับตัวเรนนี่ไปเรียกค่าไถ่สามสิบล้าน ตั้งสามสิบล้าน ถ้าคุณสุมิตรรู้เข้านะ เขาต้องโกรธฉันมากๆ ฉันไม่อยากให้เขารู้ ฉันรักเขา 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 ฉันรักเขา
โอ๊ยโอ๊ยสงสัยจะเครียดจนเป็นลมอะ
วิชา เกต มีอะไรจะแก้ตัวไหม
ไม่รู้ครับ คุณแม่พูดมั่ว ผมไม่รู้ครับ
พี่เกด
BUGABOOINTER